สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ในเช้าวันนี้เราพร้อมจะนมัสการพระเจ้าหรือยังครับแต่เราพร้อมแล้วขอเชิญที่ประชุมที่จะยืนขึ้นนะครับให้เราสดับฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ สรรเสริญพระยาเวห์จงสรรเสริญพระยาเวห์จากฟ้าสวรรค์ จงสรรเสริญพระองค์ในที่สูง ทูตสวรรค์ทั้งสิ้นของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ กองทัพทั้งสิ้นของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จงสรรเสริญพระองค์ดาวทั้งสิ้นที่ส่องแสงจงสรรเสริญพระองค์ ฟ้าสวรรค์ที่สูงสุด จงสรรเสริญพระองค์รวมทั้งน้ำทั้งหลายเหนือฟ้าสวรรค์ด้วยให้สิ่งเหล่านี้สรรเสริญพระนามพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงบัญชาสิ่งเหล่านี้ ก็ถูกเนรมิตขึ้นมา ให้ทั้งหมดนี้สรรเสริญพระนามพระยาเวห์เพราะพระนามของพระองค์เท่านั้นที่ควรเยินยอพระสิริของพระองค์อยู่เหนือแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันขอเชิญที่ผู้ชมที่จะยืนขึ้นเราเปล่งเสียงของเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน แผ่นดินรวมร้องเปรมปรี ในที่สูงอันชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครหรือสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
เรายกย่องพระนาม
เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
พระสิริของพระองค์
พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
เรายกย่องพระนาม
เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร สาธุการพระนามในแผ่นดินที่ล้นบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนาม
ทุกพระพรของพระองค์
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคือคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนา สาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อทุกทางเดินล้อมด้วยเสียนน้ำถึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไปแต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
ขอเชิญที่ประชุมที่จะนั่งลงได้ครับ เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีพระอื่นใดเสมอเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายมาก จนได้ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ได้ลงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เราทั้งหลายพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรัก เป็นพระเจ้าผู้ทรงความยุติธรรม เป็นพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นสหายเลิศ ยามที่เราต้องการความช่วยเหลือ พระองค์ก็เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมที่จะช่วยเหลือในความยากลำบากนั้นไม่มีพระอื่นใดเหมือนพระองค์ ให้เราสรรเสริญพระเจ้าจากหัวใจของเรา พระผู้งามสง่า ประทับในพระพรา แสงเรืองรองด้วยพระสิริพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีมลทิน บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทูตสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่งสรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริส่องเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใดจะเปรียบปรานพระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า พระ
สง่า
พระองค์บาสง่า ประทับในพระพรา แสงเรืองรองด้วยพระสิริพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีมลทิน บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทูตสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่งสรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริส่องเชิดฉายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปานพระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มี เลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์
บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงบริสุทธิ์ จุสวรรค์ล้อมรอบพระที่นั่ง สรรพสิ่งทั้งหลายกล่าวสรรเสริญไม่มีหยุดพัก ทั้งกลางวันและกลางคืนพระสิริส่องเชิดชายความงดงามที่ไม่มีผู้ใด จะเปรียบปานพระองค์ตรัสว่านอกเหนือจากพระองค์ ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า ไม่มีพระใดไม่มีเลยมีเพียงพระองค์ผู้เดียวคือพระเจ้า
ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าไม่มีพระใดเหมือนพระองค์ ไม่มีพระใดจริงๆที่จะเหมือนพระองค์
อาเมน
พระองค์ทรงงดงามเกินกว่า อธิบาย เปล่งประกายเหนือคำลำพัน พระองค์ล้ำเลิศเหลือที่จะเข้าใจ จะหาสิ่งใดเปรียบปราน ไม่มีใคร อาจเทียบนามพระองค์ได้ ไม่มีใคร ใหญ่ยิ่งกว่าพระองค์ พระองค์ทรงงดงามเกินกว่า อธิบาย เราพร้อมใจ แซ่ซอ บาร ขอเชิญที่ประชุมที่ยืนขึ้นสรรเสริญพระเจ้า
เราจึงลุกขึ้นยืนต่อพระพระองค์ สรรเสริญเทิดทูนด้วยความยำเกรงเพราะว่าองค์พระเจ้าผู้บริสุทธิ์เรายืนขึ้นต่อพระองค์
พระองค์ทรงงดงามยิ่งกว่าบรรยาย
พระองค์ทรงงดงามยิ่งกว่า อธิบาย เปล่งประกายเหนือคำรำพัน พระองค์ล้ำเลิศเหลือที่จะเข้าใจ จะหาสิ่งใดเปรียบปราน ไม่มีใคร อาจเทียบนามพระองค์ได้ ไม่มีใคร ใหญ่ยิ่งกว่าพระองค์ พระองค์ทรงงดงามยิ่งกว่า อธิบาย เราพร้อมใจ แส่ซองบารมี เราจึงลุกขึ้นยืนต่อพระพระองค์ สรรเสริญเทิดทูนด้วยความยำเกรงเพราะว่าองค์พระเจ้า ผู้บริสุทธิ์เรายืนขึ้นต่อพระ
เราจึงลุกขึ้นยืนต่อพระองค์
เราจึงลุกขึ้นยืนต่อพระพระองค์ สรรเสริญเทิดทูนด้วยความยำเกรง เพราะว่าองค์พระเจ้า ผู้บริสุทธิ์ เรายืนขึ้นต่อ พระองค์ เรายืนขึ้นต่อ พระองค์
เชิญที่ประชุมที่จะนั่งลงได้ครับ ผมอยากเชิญชวนที่ประชุมที่จะสงบใจของท่านลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เพราะพระเจ้าของเราทรงสถิตและประทับอยู่ที่นี่ท่ามกลางเราทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา พระเจ้าทรงสถิตอยู่และทรงประทับอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย พระเจ้าพระบิดาในเช้าวันนี้เราทั้งหลายเข้ามา เข้าเฝ้าและนมัสการพระองค์ ขอยกย่องและเทิดทูนพระองค์ ด้วยจิตวิญญาณและความจริงของเราทั้งหลาย พระเจ้าพระบิดาในเช้าวันนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นความบาปผิดทั้งสิ้นในชีวิตของเรา ลูกขอนำมามอบถวายแด่พระองค์ขอสารภาพต่อพระองค์ และขอพระโลหิตอันประเสริฐของพระเยซูคริสต์ทรงโปรดชำระล้างข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย พระบิดาเจ้าบางครั้งข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นอ่อนแอ และไม่เชื่อฟัง หรือละเมิดคำสั่งสอนของพระองค์ แต่ด้วยความรักของพระองค์ พระองค์ทรงพระเมตตา และทรงเปี่ยมด้วยพระคุณ และความรักอันเมตตาของพระองค์นั้นไม่เคยหยุดยั้ง แม้เราทั้งหลายจะเป็นคนบาปผิด พระเจ้าทรงให้อภัย ทรงรื้อฟื้นจิตวิญญาณของเราขึ้นมาใหม่ ยามที่เราเจอ ความลำบาก เจอวิกฤตต่างๆในชีวิตของเราทั้งหลาย เราโมทนาขอบพระคุณพระองค์พระพระเจ้า ทรงช่วยกู้เราทั้งหลายจากวิกฤตต่างๆเหล่านั้น พระผู้เลิศ ยื่นมือข้า นำข้าเดิน ก้าวมั่นคงข้าเหน็ดเหนื่อยข้าอ่อนแรงข้าระหย พายุกา ราตรีกาลนำข้าไป สู่สว่างยื่นมือข้า พาผู้เลิศนำข้าไป เมื่อหนทางวิกฤตพระผู้เลิศ โปรดสถิต เมื่อชีวิต ดังแสงเล็บลี ข้ารำให้ เพราะสดา ยืดข้ามา ไม่ล้มลง ยืนมือข้า พาผู้เลิศนำข้าไป พระผู้เลิศ ยื่นมือข้า นำข้าเดิน
ก้าวมั่นคง
ข้าเหน็ดเหนื่อย ข้าอ่อนแรงข้าระหย พายุกา
ราตรีกาล นำข้าไป สู่สวรรค์ยืนมือข้า พาผู้เลิศนำกลับบ้าน เมื่อหนทางวิกฤต พาผู้เลิศโปรดสถิต เมื่อชีวิต ดังแสงลิบหรี่ ข้ารำให้โปรดสดับ ยืดข้ามัน ไม่ล้มลงยืดมือข้า พาผู้เลิศนำกลับบ้าน พาคิดยืนพระหัตถ์ออกมา ช่วยข้า พาคิดยืนพระหัตถ์ออกมา ช่วยข้า ข้าเลวไหล ลงหายไป ไร้ความรอดไปสู่ความตาย แต่พระคริสต์ทรงยื่นพระหัตถ์ มาช่วยข้า พระคริสต์ยื่นพระหัตถ์ออกมาช่วยข้า พระคริสต์ยื่นพระหัตถ์ออกมา ช่วยข้า พี่น้องที่รักในเช้าวันนี้ผมอยากเชิญชวนที่ประชุมทุกท่าน ได้สงบใจของท่านและใคร่ครวญถึงพระคุณความรักของพระองค์
ข้าเลวไหล ลงหายไป ไร้ความรอดไปสู่ความตาย แต่พระคริสต์ทรงยื่นพระหัตถ์มาช่วยข้า
ขณะที่ดนตรีกำลังบรรเลงต่อไปนั้น ผมอยากให้เราได้สงบใจของเรา
พระหัตถ์ออกมา ช่วย
คิดถึงพระสัญญาของพระองค์ บรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาหาเรา เราจะทำให้ท่านหายเหนื่อย และเป็นสุข พระเยซูได้สัญญากับเราไว้ พี่น้องครับในเช้าวันนี้หากเรามีความทุกข์ใจ มีภาระหนัก ให้เรานำมามอบแด่พระองค์ เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ ล้ำเลิศ ผู้ประเสริฐ พระองค์จะไม่ทรงละทิ้งเราทั้งหลาย ให้เราละความกังวลกระวายของเราในเช้าวันนี้ หากเรารู้สึกอ่อนแอ ห่างเหินจากพระเจ้า ให้เรากลับมาหาพระองค์ พระหัตถ์ของพระองค์ยังยื่นและคอยต้อนรับเราอยู่เสมอ พระคริสต์ทรงยื่นพระหัตถ์ออกมา พระคริสต์ยื่นพระหัตถ์ออกมา ช่วยข้า พระคริสต์ยื่นพระหัตถ์ออกมา ช่วยข้า หลงหายไป ไร้ความรอดไปสู่ความตาย แต่พระคริสต์ทรงยื่นพระหัตถ์ มาช่วยข้า พระเจ้าพระบิดา ลูกโมทนาขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่เราเห็นถึงพระคุณความรักของพระองค์อยู่เสมอ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา พระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายในเช้าวันนี้เราอยากบอกพระองค์ว่าเรารักพระองค์ เราขอนมัสการและยกย่องเทิดทูนพระองค์ ให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เราสรรเสริญพระองค์ร่วมกัน ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน